ธุรกิจที่เราเริ่มทำกับ เอ็กซ์สปริง อะค่ะ คงจะเริ่มเห็นออกสู่ตลาดเรื่อยๆ อย่างที่บอกการทำ เอ เอ็ม ซี เป็นตัวแรกที่น่าจะเห็นชัดเจนที่สุด นักลงทุนก็จะยิ่งมั่นใจ
ครับ
มากขึ้นว่าเออราคาที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้แบบมาเปล่าๆนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เชื่อว่าจุดต่ำสุดมันน่าจะได้ผ่านไปแล้ว
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วคือแบบจริงๆเราไม่มี
อืม
hope เลย เพราะว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อย่างอย่างน้อยๆตอนนี้
ครับ
วัคซีนคือเราเริ่มฉีดแล้ว
อืม
นะคะ เราก็เชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยตัวเลขอะค่ะในทางด้านเศรษฐกิจน่าจะค่อยๆดีขึ้น และเราเชื่อว่าการดีขึ้นเนี่ยค่ะน่าจะเป็นแบบ เติบโตค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันมี pent up demand ซึ่งตอนนี้แสนสิริเองก็เตรียมความพร้อม
อืม
ในเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ อย่างเราก็ต้องยอมรับอย่างเรื่องโปรเจกต์ต่างๆที่เรา develop ไว้นะคะ
อืม
จริงๆตอนนี้เราก็เริ่มกลับมาปัดฝุ่นละ เราพร้อมละ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจค่อยๆดีขึ้นหรือดีขึ้นแบบ เรียกอะไร surprising เลยเนี่ย เราก็พร้อมที่จะมีสินค้าที่จะเอาออกมาขาย
อืม
ห้า เดือนที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ยอดขายของเราหรือยอดโอนของเราก็ยังเป็นไปตามเป้า
อืม
นะคะ อย่างปีนี้เราตั้งเป้า pre-sale อยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านนะคะตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ปรับเป้าขึ้น
อือฮึ
เพราะเราอยากจะรอดูเรื่องหลังจากที่เราฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะมีการปรับเป้าหมายเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ
อืม
ในส่วนของยอดขายยอดโอนอย่างที่บอกว่าจริงๆก็ยังคงโอนได้ตามเป้าอยู่ แล้วก็จริงๆส่วนหนึ่งที่ตลาดอาจจะ concern ก็คือว่าต้องยอมรับแสนสิริเป็นคนที่มียอดขายกับต่างชาติ
อืม
จำนวนหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราจะได้รับคำถามตลอดว่าเอ๊ะต่างชาติมาโอนหรือเปล่าหรือว่าทิ้งไปเลยนะคะ ซึ่งจริงตามที่เรามอนิเตอร์อยู่นะคะ เราก็ยังเห็นยอดของต่างชาติ ชาวต่างชาติอะค่ะ
อืม
ก็ยังคงยังแสดงเจตจำนงละกันที่จะ
อืม
ยังต้องการที่อยู่อาศัยในกรุงเทพในประเทศไทยของเรานะคะเพราะว่ายอดโอนของต่างชาติเองก็ไม่ได้ลดลง
อืม อืม โครงการใหม่ ๆ ในปีนี้เราจะเปิดสักกี่โครงการมูลค่าเยอะไหมครับ ที่เราเตรียมตัว
จริงๆปีนี้เรา plan เปิดอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ โครงการนะคะ
ครับ
มูลค่าประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือว่า
ครับ
portfolio ของแสนสิริอะค่ะ เราต้องการให้มันมีครอบคลุมทุก segment จริงๆ เพียงแต่ว่าในบางปีที่อาจจะโอเค
อืม
percentage อยู่ที่ตลาดพรีเมียมสูงหน่อย หรือตัว affordable น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราดูตามสภาวะตลาดมากกว่า จริงๆเราอะค่ะเริ่มมองหา ธุรกิจที่จะมา diversify พอร์ตของบริษัทนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด ละนะคะ
อืม
ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด อะค่ะเรามีการลงทุนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
อืม
ก็คือ เรามีการลงทุนใน Hotel Management Company อย่างเช่น
ครับ
The Standard นะคะซึ่งตอนนี้เราก็ลงทุนไป
อืม
หลายปีแล้ว แต่ก็แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดบ้างนะคะ
ครับ
หรือการลงทุนใน Co-working Space ที่ชื่อ Justco ที่อยู่ที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วก็มาปีนี้เอง ซึ่งก็แน่นอนอาจจะเป็นเรื่องที่ตลาดให้ความสนใจพอสมควรนะคะ
อืม
ก็คือการลงทุนในบริษัท เอ็กซ์สปริง นะคะ ก็จริงๆในบริษัท เอ็กซ์สปริง เองอะค่ะ ที่เราสนใจเพราะว่า ตัว เอ็กซ์สปริง เองจริงๆแล้วมี vision ในการที่จะเป็น Digital Financial Service นะคะซึ่งเรามองว่าจากนี้ไปอะค่ะโลกโลกที่กำลังจะไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
สินทรัพย์ดิจิทัลทุกอย่างเนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทแล้วก็กำลังได้รับความนิยมจากนักลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม อืม
จริงๆ เอ็กซ์สปริง มีธุรกิจหลากหลายอันนี้ขอหยิบยกเฉพาะตัวที่เราคิดว่าต่อยอดกับแสนสิริได้ชัดๆแล้วก็เห็นอาจจะเห็นในเร็วๆนี้นะคะอย่างตัวแรกค่ะทาง เอ็กซ์สปริง เองเขาก็จะมี license ในการที่จะพัฒนาหนี้เสียเหมือนคล้ายๆเป็น เอ เอ็ม ซี เนาะเป็นบริษัท เอ เอ็ม ซี ที่เข้าไปประมูลซื้อหนี้เสียออกจากสถาบันการเงินต่างๆแล้วก็เอามาติดตามหนี้หรือเอาตามมาเอาสินทรัพย์ออกมาขายนะคะซึ่งตอนนี้จริงๆเราก็เริ่มเข้าไป
อืม ครับ
bid
อืมอือๆ
หนี้จากธนาคารพาณิชย์เป็นการใช้ expertise ที่แบบสมบูรณ์แบบจากทั้งสองปาร์ตี้แสนสิริก็ใช้
อืม
expertise ของตัวเองในเรื่องของการเข้าใจตัวสินทรัพย์ว่ามี quality หรือราคาตลาดเป็นยังไงน่าสนใจไหมเราก็สามารถตีราคา หนี้ในพอร์ตนั้นได้ในขณะที่
อืม
เอ็กซ์สปริง ก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในเรื่องของการบริหารติดตามตัวหนี้เสีย
ครับ
นะคะก็เอา expertise ของสองบริษัทเนี่ยค่ะเอามารวมกันซึ่งตอนนี้ปีนี้เองเนี่ยเรากำลังทยอยที่จะประมูล
อืม อืม
หนี้ออกมาจากสถาบันการเงินนะคะ
อืม
เรื่อยๆทรานแรกเราปิดไปละเมื่อเมื่อเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วจะประกาศผลละแล้วก็ที่เดือนกรกฎาคมก็เตรียมที่จะเข้าไปประมูลต่อ
อืม อืม อืม
ค่ะก็จะเป็นตัวที่ช่วย feed ในเรื่องของรายได้ใหม่ๆให้กับทางแสนสิริ
อืม
ไอ ซีโอ
อา
Portal เป็นตัวที่ทุกคนถามถึงค่อนข้างเยอะนะคะจริงๆก็คือ เอ็กซ์สปริง เนี่ยก็เป็นคนที่มี license ICO PORTal ที่ได้รับการอนุมัติจากทางกลตนะคะแต่ว่า
อืม
ไอ ซี โอ ที่จะเห็นก่อนก็จะเป็นตัวที่ชื่อ SIRI Hub นะคะซึ่งหลายท่านอาจจะพอทราบข้อมูลแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่เริ่มออกมาในตลาดซึ่งหลังจากนี้เองถ้าเกิด
อืมๆครับ
SIRI Hub เริ่มขายแล้วอะค่ะก็คงจะได้เห็นตัว ไอ ซี โอ ที่ออกมาอีก อย่างต่อเนื่องรายได้หลักๆของตัว
อืม
ไอ ซี โอ ตัวนี้ค่ะก็จะมาจากค่าเช่าที่แสนสิริ จ่ายให้กับตัวกองนี้ก็จะเป็นผลตอบแทนที่ผู้ถือ โทเค็นนี้ค่ะจะได้รับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตัวแรกตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับแสนสิริมากนักเราเป็นเพียงแค่ผู้เช่าแต่แน่นอนว่าในอนาคตนะคะก็ยังสามารถต่อยอดให้กับธุรกิจของแสนสิริได้
อืม
เพราะว่าการทำ ไอ ซี โอ จริงๆมันก็คือการระดมเงินในรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงธุรกิจของ
ครับ
Real Estate นะคะ
อืม
ก็ต้องใช้เงินทุนนี่ค่อนข้างเยอะนะคะก็จะต้องมีการระดมเงินทุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ ซี โอ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยแสนสิริในอนาคตถ้าเราต้องการที่จะระดมเงินทุนถ้าปัจจุบันตอนนี้อาจก็มีจริงๆเรามีแต่ว่าชิ้นอาจจะยังไม่ใหญ่มากนักนะคะเราอาจจะมองว่ายังดูแบบยังไม่ค่อยน่าสนใจแต่ว่าก็อาจจะมีเร็วๆนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราก็กำลังทำโรงแรมที่หัวหินอันหนึ่งภายใต้
อืม ครับ
The Standard หัวหินซึ่งอันนี้เราเป็น
อืม
owner เอง
อืม
ซึ่งเรามองว่าด้วย sizing ขนาดอาจจะเหมาะในการทำ
ทำ ไอ ซี โอประเภทนี้
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังศึกษาอยู่ จริงๆ ตอนนี้ถ้าเอาพอร์ตปัจจุบันนะคะรายได้หลักของแสนสิริจะมาจาก real estate ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากธุรกิจให้บริการยกตัวอย่างเช่นบริษัท
ครับ อืม
Plus Property ที่เป็นบริษัทลูกเรานะคะหรือจาก
ครับ
The Standard นะคะ โรงแรม เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้า ปีหน้าจริงเราวางเป้าไว้ว่าเราอยากให้รายได้ส่วนอื่นนะคะเพิ่มขึ้นมาให้ได้อยู่เลเวลประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นพอร์ตของ
อืม
real estate อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพื่อให้เหมือนกับไม่ rely on real estate แบบเป็น chunk ที่มันแบบใหญ่เกินไป แน่นอนว่าธุรกิจ fee base ต่างๆ หรือธุรกิจที่เราไปลงทุนอย่าง
อืม
XSpring นี่ต้องยอมรับว่า
ครับ
ด้วยความที่เป็นการลงทุนในดิจิทัล
อืม
แล้วตลาดมันก็จะกว้างมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเป็นคนจะเริ่มแบบให้ความยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วงที่มีการ
อืม
growth ค่อนข้างจะเยอะถ้าเทียบกับธุรกิจของแสนสิริเอง
อืม อืม
แต่ถามว่า real estate เราก็มองว่ายังคงไปได้เรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะโหไม่สามารถเห็น
อืม
growth ปีละแบบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอาจจะอาจจะเหนื่อยสักนิดนึง
งี้ภาพในอนาคตเองอะครับเราจะมีโอกาสที่จะยกระดับเป็น Holding Company ไหมครับสำหรับการที่จะแบบไปถือบริษัทลูกหรือว่าจะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้จริงๆเราก็ยังดีไซน์อยู่นะคะว่า ตัวที่เราไปลงทุนเนี่ยพอร์ตมันใหญ่มากขึ้นแบบแค่ไหนแล้ว แล้วเราถึงขั้นจะต้องยกตัวเองเป็น holding แล้วหรือยังนะคะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เราแบบ
อืม
study อยู่ ตอนที่เราเจอกับนักวิเคราะห์ด้วยกันปกติเราจะมี analyst meeting ซึ่งเจอกับนักวิเคราะห์ทุกไตรมาสอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าวันที่เราพบกับนักวิเคราะห์เองอะค่ะก็เป็นวันที่เราเพิ่งประกาศการลงทุนใน
ครับ
XSpring
อืม
ซึ่งหลายๆท่านก็จะพยายามถามว่าเอ้ยเนี่ยคิดว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งเองที่บริษัทยังไม่ได้ให้guideline รายได้หรือคาดการณ์กำไรผลผลแบ่งส่วนแบ่งจากการลงทุน XSpring ให้กับนักวิเคราะห์เพราะฉะนั้น to be fair นักวิเคราะห์ก็เอ๊ะไม่รู้จะเขียนยังไงเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งที่เราให้เหตุผลไปก็คือเรารอทาง XSpring ประกาศอยู่เพราะว่าเดี๋ยว XSpring จะมีการจัดประชุม อี จี เอ็ม ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะซึ่งเราคงต้องให้เกียรติทาง
ครับ
XSpring เป็นคนแถลงให้เสร็จก่อน
ครับ
นะคะซึ่งหลังจากนั้นไปเนี่ยเมื่อมีทิศทางที่ชัดเจนออกจากทาง XSpring ว่า vision ของทาง XSpring หลังจากที่ระดมทุนได้ถึง เจ็ดพัน ล้านแล้วเนี่ยจะเอาไปต่อยอดธุรกิจอะไรบ้าง
อืม อืม
มี projection รายได้กำไรเท่าไหร่หลังจากนั้นเราเชื่อว่า
อืม
analyst เองนักวิเคราะห์ก็จะเริ่มหยิบเอา ตัวเลขเหล่านี้ค่ะไปใส่เป็น
อืม
contribution กับแสนสิริได้ แต่ต้องยอมรับว่าเนื่องจาก XSpring เองหลังจากได้เงินทุนชิ้นนี้ไปก้อนนี้ไปอะค่ะในช่วงปี สอง ปีแรกมันก็เป็นเรื่องของการลงทุน
ครับ
มันคงยังไม่เห็นกำไรหรือผลตอบแทนที่แบบจะกลับมาอย่างก้าวกระโดดได้เร็วนะเพราะว่าส่วนเงินที่ทาง
อืมอืม
XSpring ได้ไปเยอะเยอะที่สุด แล้วจะเอาเอา contribute ไปใช้เยอะสุดอะค่ะก็คือส่วนที่ลงทุนในดิจิทัล
อืม
ซึ่งดิจิทัลเองก็คงต้องใช้เวลาสักปี สอง ปีกว่าจะเห็นตัวเลขที่มันก้าวกระโดดอย่างชัดเจน
อืม ครับ